สวัสดีคนวันพุธดวงรายสัปดาห์นะ 1-8 สิงหาคม 2566 ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ ใครอยากฝากสินค้าเอามารีวิวได้นะ ส่งมาให้อาจารย์เดี๋ยวจะรีวิวให้ ติดตะกงติดตะกร้าอะไรก็ว่ากันไปนะอ่ะสำหรับคนที่อยากหารายได้เสริมอยากเพิ่มเติมอะไรใดๆ ช่วงเนี้ยทำได้ คนวันพุธเกี่ยวกับเรื่องลาภยศสรรเสริญ มีเกณฑ์การขยับขยาย ใครรอสอบบรรจุข้าราชการโดดเด่นมาก การได้มียศ การได้มีตำแหน่ง การมีหน้ามีตา ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับไพ่อำนาจ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนขยับสับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นการงานลุยได้เลยรวยประสบความสำเร็จก้าวหน้าอำนาจบารมีสูงส่ง สำคัญก็คืออย่าหยิ่ง ราชินีดาบราชาดาบมาคู่กันแบบนี้ตายบอกเลย โอ้โหคำพูดคำจาไม่ได้นะ อย่าเป็นคนหยิ่งทะนงหลงตัวเอง อย่าเป็นคนไม่ง้อคน อย่าเป็นคนไม่ง้อใคร พูดตรงได้ พูดแรงได้ แต่ต้องรักษาน้ำใจคนอื่นด้วย แล้วก็อย่าบ้าอำนาจ อันนี้เตือนกันด้วยความรักนะ จะมองว่าอาจารย์พูดแรงก็ได้ แต่ด้วยรัก อย่าเป็นคนหยิ่ง อย่าเป็นคนไม่ง้อคน วางศักดิ์ศรีลงมั่ง ศักดิ์ศรีมันค้ำคอมันก็เมื่อยนะ อะไรก็ตามแต่บางทีศักดิ์ศรีกินไม่ได้จ้ะ พูดจาเพราะๆพูดจาดีๆ เพราะเรื่องนี้มีผลต่อการเงินและความรัก การเงินมีโอกาสได้เงินเพิ่ม รายได้เพิ่มเติม มากกว่า1ช่องทางนะที่จะเข้ามาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากทำอะไรทำได้ ใครอยากบูชาท้าวเวสสุวรรณสัญลักษณ์ของไพ่ลาภยศสรรเสริญ อาจารย์มีให้บูชาชุดละ 199 บาท ค่าส่ง 40 หรือใครสนใจเป็นองค์พระพิฆเนศก็ได้เช่นกันเนี่ย ความสำเร็จมาแล้วอะโอกาสมาแล้ว ใครจะเปิดร้านค้า มีงานประจำอยู่แล้วอยากทำอาชีพเสริม ใครมีงานประจำจะทำเพิ่มเติมได้ มีโอกาสรวยเพราะมีรายได้มากกว่า1ช่องทาง ท้าวเวสสุวรรณให้โชคให้ลาภ เลขมงคลคือเลข8 ส่วนเรื่องของ ความรักไม่ดี อาจารย์พูดเลยนะ คนวันพุธทั้งคนโสดและคนมีคู่ความรักไม่ดี คนโสดอาภัพรักมาก ด้วยลุคของเราด้วย character ของเรา สวยเลิศเชิดหยิ่งจริงๆนะจ๊ะ เป็นผู้ชายผู้หญิงก็จะมองว่าไอ้ขี้เก๊ก จะขี้เก๊กจะฟอร์มเยอะฟอร์มจัด คนไม่ค่อยกล้าเข้าหา คนจะไม่ค่อยกล้าจีบ ไม่ว่าคนวันพุธจะเป็นเพศไหนนะ ตราบใดที่คอตั้งอยู่อย่างเงี้ยนะ มันดูหยิ่ง ยิ่งไม่พูดนะ ยิ่งน่าหมั่นไส้ มันเลยทำให้รู้สึกว่าคนไม่ค่อยกล้าเข้าหา บางทีก็แบบโสดแล้วก็โสดไปอ่ะ เพราะว่าหน้าเรามันดูแรงไง อาจจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสน้ำใจไมตรีนะจ๊ะ คนมีคู่หึงหวง ระวังระแวง พูดจาประชดประชัน แพ้ไม่เป็น แพ้ไม่ได้ ศักดิ์ศรีเยอะ บางคนก็ปากไม่ตรงกับใจ อาจารย์ก็ไม่รู้จะว่าไง เห็นไพ่แบบนี้ไปปรับปรุงตัวเองเอาค่ะ หวานได้ไหม รักก็บอกว่ารัก หึงก็บอกว่าหึง คิดถึงดูแลใส่ใจซึ่งกันและกัน ดอกพิกุลไม่ร่วงออกจากปากหรอกค่ะ การที่เรารักใครบอกรักกันนะ ตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยดีที่สุด คุณจะมาหยิ่งทำไม คุณจะมากลัวเสียฟอร์มทำไม บอกว่ารักกันน่ะมันไม่ตายหรอก เพราะฉะนั้นน่ะ คุณจะมากลัวแพ้กลัวเสียศักดิ์ศรีบอกเลยนะ ถ้าเป็นแบบนี้อย่าคบกับใคร เพราะบางครั้งคำพูดและการกระทำของเรามันทำร้ายจิตใจคนที่เรารักโดยที่เราไม่รู้ตัว สุขภาพไม่มีอะไรแย่ มีเลือดลมภายในบ้างเกี่ยวกับลมภายในร่างกายนะ ช่วงนี้อาจจะท้องอืดท้องเฟ้อเรอตดนะคะ อย่างอื่นไม่มีอะไรอย่าลืมท้าวเวสสุวรรณไม่มีตัวอย่างวันนี้ มีแต่พระพิฆเนศ มีเหมือนกันแบบนี้แต่เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณคล้ายๆกับองค์พระพิฆเนศเป็นตลับชุดละ 199 ค่าส่ง 40 ไม่มีปลายทาง ดังนั้นขอคนที่พร้อม ส่วนการเสริมดวงก็อย่างที่บอกแหละไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็ถือว่าเหลือล้นมันครอบจักรวาลแล้วจริงๆ ใครอยากจะให้รีวิวสินค้าอะไรทักแชทมาได้ ส่งของมาให้เดี๋ยวรีวิวให้ฟรีจ้า